เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Haikyu Fly High กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วตู้ตัวละคร UR ตัวที่ 4 ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาสรุปอัปเดต patch ล่าสุดกันหน่อยละกันครับว่ามีการอัปเดตอะไรกันบ้าง และตัวละครตัวนี้น่าสนใจและน่าสุ่มมาใช้มากน้อยขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LG Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ตัวเกมอัปเดตตู้ตัวละครโบคุตะนะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกตามากๆเลย เพราะว่าโดยปกติแล้วตู้ที่3เนี่ยมันเป็นการอัปเดตที่งงๆไปรอบหนึ่งนะในก่อนหน้านั้นที่มีการอัปเดตช่วงประมาณบ่าย3ถึง6โมงเย็นแต่ในรอบนี้ครับหลังจากตู้ตัวละครตัวที่3หมดนะครับตู้ตัวที่4ก็เข้าทันทีเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มสุ่มกาชาสำหรับคนที่อยากได้ตัวละคร แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชานั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันนะครับว่าไอ้กิจกรรมในรอบนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตมาบ้าง และสายฟรีของเราเนี่ยถ้าจะดองกาชาจากตู้นี้ต่อไปเนี่ยเราจะได้ตั๋วมาเนี่ยทั้งหมดกี่ใบกันแน่ อันดับแรกเลยนะครับผมขอพูดในส่วนของกิจกรรมของตัวละครเขาก่อนเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวละครเป็นกิจกรรมที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมันเป็นกิจกรรมที่เราสามารถได้รับต่อวันอยู่แล้วนะครับที่เป็นการเพิ่มดาวผู้เล่นนะครับแข่งแมตช์เคลียร์รายวันปกติอันนี้คือจะเป็นของรางวัลที่ได้รับรายวันจะอยู่ที่ประมาณ300 ตราเหรียญทองนะครับก็คือสามารถสะสมไปเรื่อยๆประมาณ2สัปดาห์จนกว่ากิจกรรมจะหมด แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เพื่อนสุ่มตัวละครครับมันก็จะได้รับแต้มพวกนี้เยอะขึ้นและที่สำคัญ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ในส่วนของตัวละครแล้วก็การความทรงจำเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาชิ้นส่วนนี้ครับมาทำการหลอมเป็นโปรไฟล์ได้ซึ่งโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ limited edition ในช่วงของกิจกรรมเท่านั้น เหมือนตู้ตัวละครที่ผมได้นะปัจจุบันตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีโปรไฟล์ที่เราสามารถเปลี่ยนได้เฉพาะ limited นะครับเป็นแบบนี้นะเห็นไหม อันนี้คือในกรณีที่คุณได้ทั้งตัวละครแล้วก็ได้การ์ดความทรงจำนั่นเอง และนอกจากนี้ครับเราสามารถสะสมแต้มเรื่อยๆนะครับเพื่อแลกของรางวัลในหน้าต่างของรางวัลได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญผู้เล่นสายฟรีที่อยากจะสะสมตั๋วเนี่ยก็สามารถสะสมได้จะอยู่ที่ประมาณ5ใบแล้วก็การ์ดความทรงจำครับที่เป็นตั๋วสุ่มเนี่ยอีก5ใบแนะนำว่าสะสม2อย่างเนี้ยเป็นอันดับแรกๆหลังจากนั้นครับสะสมแต้มเรื่อยๆนะครับแล้วก็แลกตรงนี้นะครับผมไอเนี้ยค่อนข้างสำคัญครับมันจะใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละคร เพราะว่าเราจะเอาเนี่ย อัพให้เป็น 4 ดาวนะครับพอเป็น 4 ดาวเนี่ยเอาไปเป็นวัตถุดิบในการกินต่อไป เพราะว่ามันสามารถแลกได้อยู่ที่ประมาณ 3 ชิ้น พอแลกอันนี้เสร็จแล้วค่อยมาลงในส่วนของคู่มือซ้อม แล้วก็พวก EP card ความทรงจำพวกนี้ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง เราสามารถแลกของพวกนี้ได้จนเกือบหมด แต่ถ้าเราไม่ได้สุ่มตัวละครจริงๆ ก็อาจจะแลกได้ประมาณ 4-5 ชิ้นโดยประมาณนะครับผมในการแลกของรางวัลกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมุนวงล้อเอากองเชียร์นะครับถ้าเราไม่ได้คิดว่าจะสุ่มอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องวุ่นของกิจกรรมตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือกิจกรรมเฉพาะของตัวละครที่มีการอัปเดตเข้ามา ส่วนกิจกรรมสำหรับตัวละครโดยตรงเลยนะครับ นั่นคือท้องฟ้าคลั่งนะครับนี่ มาวีนกฮูกนะครับในกิจกรรมนี้ครับเราจะได้ตั๋วจากเนี้ยประมาณ 10 ใบ กิจกรรมก่อนหน้านั้นเราได้ 5 ใบแล้วใช่ไหมครับไอเนี้ยได้อีก 10 ใบเป็นทั้งหมด 15 ใบ ซึ่งอันดับแรกครับมันจะมาจากการล็อกอินต่อเนื่องนะครับผมเป็นการล็อกอินตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 ถ้าเราไม่ได้เข้าเกมวันใดวันหนึ่ง เราก็ยังสามารถได้รับของนะเพราะว่าตัวเกมมันจะคิดวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบนะครับเติมเพิ่มอีก 350 บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับตั๋วแล้วก็ของรางวัลด้านล่างเนี่ยเพิ่มเติม แต่ถ้าจะมาแบบสายฟรีเลย รับของด้านบนอย่างเดียวก็ได้ตั๋วมาแล้วประมาณ 5 ใบนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เยอะนะ ก็ต่อเนื่อง 7 วัน แล้วมันจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับที่จะขั้นตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คชื่อสุดสัปดาห์แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ ที่เราอาจจะได้รับตั๋วแดงจากตรงนั้นเนี่ยเพิ่มอย่างละประมาณ 5-10 ใบโดยก็ได้นะครับโดยประมาณนะต้องบอกกันก่อน และนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของความสำเร็จ ความสำเร็จเนี้ยได้จากอะไรครับนั่นคือการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับแต่ละอย่างมันก็จะมีของรางวัลแล้วก็เป็นแต้ม ซึ่งไอ้แต้มเนี่ยครับเราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนในร้านค้าได้ ในร้านค้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ1ครับตั๋ว Ultra 150 เหรียญนะครับแลกได้ประมาณ 5 ใบ อันเนี้ย2อย่างเนี้ยต้องแลก แล้วพอแลก2อย่างนี้เสร็จแล้วโฟกัสนี่เลยครับผมนี่ สุ่มผู้เล่น N4 ดาว อันเนี้ยโคตรจะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันใช้ 2,500 แต้มอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งนี้จะใช้ลดทอนทรัพยากรในการอัพตัวละครของเราได้เยอะมากๆเลย ในกรณีที่เราอยากจะปลดเลเวล 70 นะครับ แล้วถ้าจะไป 80 เนี่ยมันก็ต้องใช้ในส่วนของตัวละคร N ที่มันต้องสูงกว่านี้ครับ เป็น N 5 ดาวนะครับ มันใช้เยอะนะ ก็แนะนำว่าควรแลกอันนี้ไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ 2 อย่างนี้แลกก่อนได้ แล้วก็แลกนี้ แล้วก็ลดระดับมาเป็นในส่วนของพวกนี่ คูปองนมสดนะครับ หรือว่าคูปองนมที่เราเอาไว้เป็น skill point ในการอัปเดต skill ของตัวละครระดับ SSR ได้เหมือนกันก็แลกลำดับประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถแลกได้ อันอื่นเนี่ยเอาไว้ทีหลังในกรณีที่แต้มเราเหลือ ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้เป็นยังไงครับ คือเพื่อนๆจะต้องใช้สิทธิ์ต่อวันให้คุ้มนะครับทุกคนห้ามลืมห้ามพลาด เพราะว่าต่อวันครับเขาจะให้วันละ 50 นะครับ ซึ่งถ้าหมดแล้วมันไม่สามารถดองได้นะครับ ในกรณีที่เราแบบเอ้ยเราลืมลงวันหนึ่งเนี่ยครับวันต่อไปมันจะดองเป็น10สิทธิ์ไม่ใช่นะครับ มันจะรีแค่ 5 ต่อ 5 ถ้าไม่ลงก็ไม่นับนะครับ แล้วพอถ้าไม่นับไปวันต่อไปมันก็ไม่ดองให้นะทุกคน โดยที่กิจกรรมนี้ครับมันจะเป็นการเลือกระดับความยากในการเล่นนัดกระชับมิตรนะครับ ก็เอาโรงเรียนทุกโรงเรียนมาเลย เริ่มต้นด้วยคาราสึโนะก่อนโรงเรียนแรก แล้วก็มาในส่วนของอาโอบะโจไซแต่จะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับผม หลังจากจบอาโอบะแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนโกมะที่จะเปิดในวันที่2นะครับ เนโกมะเสร็จครับดาเตโคนะครับเพิ่ม จะเปิดในวันที่ 5 ก็จะมี gap ว่างอีก 1 วันนะครับ จากวันที่ 2 เป็น 3 4 แล้วก็5นะครับว่างไป 2 วัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 ของโรงเรียนชิราโทริสวะนะครับ แล้วก็ อันนี้วันที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนของ ฟุคุโรดานินะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่เราจะต้องลงนะครับของ patch ปัจจุบัน แล้วมันจะมีแต้มนี่ มันเป็นอะไรที่ได้ของนะครับผมนั่นก็คือตั๋วกาชาสีแดงนะครับ อันเนี้ยเคลียร์ด่านใดๆในโรงเรียนปัจจุบันเพื่อปลดล็อกรางวัลของเซิร์ฟเวอร์ อันนี้คือรวมกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ โดยที่มันจะเริ่มตั้งแต่โรงเรียนคาราซึโนะนะครับ พอเต็มปุ๊บ อันเนี้ยทุกคนได้ พอนี้ปุ๊บช่วยกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ รางวัลสุดท้ายทุกคนได้ปุ๊บก็อันนี้ทั้งเซิร์ฟเวอร์รางวัลสุดท้ายทุกคนได้ไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการเล่นกิจกรรมเนี่ยเราจะเล่นยังไง โดยที่เราสามารถเลือกระดับความยากได้นะคน ก็จะเป็นตั้งแต่ระดับง่าย ปกติแล้วก็ยาก ซึ่งของรางวัลจะแตกต่างกันไปนะครับ เริ่มแต่ 10 เพชรจนถึง 30 เพชร ส่วนแต้มจะเท่ากันทั้งหมด ถ้า คิดว่า เราสู้ไม่ไหวแล้วก็เลือกระดับที่เป็นความง่ายหรือว่าปกติไปก่อน แต่ถ้าเราไหวนะครับ พลังทีมเราเยอะก็สามารถสู้ได้เลย ซึ่งมันก็จะมีตราชัยชนะที่มีผลต่อแต้มด้วยนะครับ เราก็สามารถเลือก จากนั้นก็กดเริ่มท้าดวลไปได้ พอเริ่มท้าดวลครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้ครับ เราก็สามารถปรับ line up ต่างๆของเราได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้ตัวไหนเป็นตัวเสิร์ฟ ตัวส่ง ตัวทำแต้มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึก line up กองเชียร์สามารถ setting ได้เลยนะทุกคน พอเราเข้าเกมตรงนี้มาแล้วก็รอเวลา cooldown สักครู่นะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยผมน่าจะสุ่มด้วยนะ เอามาเป็นแบบตัวรีวิวให้กับเพื่อนๆนะว่าเอามาจัดทีมยังไงบ้าง นี่ก็สามารถเร่งความเร็วได้นะครับผม นี่เป็น auto นี่ก็เติมไปเลยครับผม ลูกเสิร์ฟมหาราชาครับ กระโดดตบทีหนึ่งโป้ง เอ้ย Rolling Thunder ทำงานพอดี อันนี้ก็ใช้ไปครับ เด็กใหม่ผู้โบยบิน แล้วก็บล็อกฉับไวมีรูปมือขึ้นไหมปุ๊บ อันนี้บล็อกหลุดนะฮะลิเบโรทำงานต่อ ถ้ามีลูกบอลกระทบนะครับ แสดงว่าเราได้ แล้วก็ทำแต้มไปเลยครับ เซต แล้วก็มหาราชาไร้เทียมทาน แล้วก็ตบไปเลยฮะ โบ้ง ทีนึง เรียบร้อย ทำแต้มอย่างง่าย เพราะว่าพลังของเราเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับผม เห็นไหมก็จะมีแต้มพวกนี้ เราก็สามารถทำแต้มได้ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะ skip ให้เร็วกว่านี้นะครับ ก็สามารถกดแบบนี้ได้เลย มันจะเป็นการเล่นจังหวะที่ไวขึ้น แล้วก็จะไม่ได้มี cutscene มาขวาง ทำให้แบบเวลาเราฟาร์มหรือว่าจบแต้มในแต่ละรอบเนี่ยมันจะไวมากๆครับ ตอนนี้เราก็ได้2แต้มแล้วก็เซตตบไปปุ๊บปั๊บ แล้วก็เซตตบต่อนะฮะเห็นไหมฝั่งตรงข้ามก็รับไม่ได้เพราะว่าพลังเราเยอะแถม buff ทางด้านซ้ายเนี่ยเต็มสนามเลย ตอนนี้ก็ได้3แต้มแล้วแสดงว่าน่าจะต้องเก็บ5แต้มนะครับถึงเป็น match point แต่ตอนนี้4ก็ยังไม่ได้ขึ้นในส่วนของ set point นะครับ เสิร์ฟต่อโอ้ยรับ perfect ตบมาเซตกลับไปครับโอ้โหบล็อกออกเป็น5แต้มแล้ว ก็ประมาณ5แต้มเป็นการจบนะครับก็จะเป็นการเอาชนะไปได้แล้วก็คะแนนเซตนี้ครับเห็นไหม5-0นะครับผลต่างสูงสุดอยู่ที่5แต้มเราจะต้องทำแต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณต้องการจัดอันดับในระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะมีอันดับเซิร์ฟเวอร์ด้วย ปึ๊บเห็นไหมตอนนี้เราก็ เหลือสิทธิ์เนาะแล้วก็ดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้ได้60อันนี้ของเขาเนี่ยเป็นเหรียญแห่งชัยชนะประมาณ600นะครับแล้วกดรับรางวัลไป นี่ ก็จะเป็นรางวัลเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถท้าทายต่อได้หรือว่าจะเคลียร์ด่วนก็ได้กัน แม้ก็สะสมเหรียญไปเหรียญเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับเราลองเคลียร์ดูแล้วก็สิทธิ์เนี้ยเราสามารถซื้อได้นะครับอีก50ปึ๊บซื้อไป ยืนยัน ปึ๊บเพราะว่าเราแต้มห่างอยู่แล้ว นี่ก็สามารถกวาดล้างไปเอาของรางวัลได้ ปึ๊บพอเราใช้สิทธิ์หมดปุ๊บมันก็จะเป็น600แต้มเท่ากับทุกคนปกติแต่ถ้าเพื่อนอยากติดอันดับครับก็พยายามมาเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนที่ตัวเกมรีใหม่ๆเลยแล้วก็เก็บอันดับให้ได้เยอะที่สุดพยายามทำแต้มทิ้งห่างแบบ 5-0 ให้ได้นะครับก็จะได้แต้มพวกนี้มา อันนี้คือในส่วนของกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกได้แล้วก็จะได้แต้มเห็นไหมของรางวัลต่างๆเนี่ยเหรียญตาเนี่ยเราก็สามารถนำไปแลกของได้ตอนนี้ผมก็จะมีแต้มอยู่ทั้งหมดประมาณ 1,435 ผมก็ไปแลกตั๋วกาชากันก่อนนะครับนี่ได้5ใบพอดีเป๊ะ แล้วก็ตั๋วการ์ดความทรงจำได้อีก5ใบครบแล้วนะครับวันเดียวเองเราก็ได้ของรางวัลจากตรงนี้กลับมาเยอะมากๆเมื่อเราได้แล้วครับเราก็ไปดูในส่วนของหน้าต่างการสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันครับสำหรับหน้าต่างการสุ่มตัวละครครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด21ใบแล้วก็การ์ดความทรงจำผมมีทั้งหมด30ใบขอเริ่มที่การ์ดก่อนละกันครับเพราะว่าตู้ก่อนหน้านั้นนะผมโดนการันตีการ์ดไปรอบนี้30ใบหวังว่าเขาจะให้การ์ดเราไวขึ้นโอ้โห ปุ๊บโอ้โหโดนอีกแล้ว แล้วก็อีก10ใบปุ๊บ โดนการันตีแน่นอนครับเพราะว่าผมเห็นตรงเนี้ยมันลดไป ส่วนผู้เล่นครับผมมีอยู่ทั้งหมด20ใบนะฮะก็ทำการสุ่มไปแล้วเราค่อยเติมเพิ่ม ปุ๊บโอเค หวังว่าน่าจะไม่โดนรอบลึกนะครับเพราะว่าเหรียญการันตีผมอยู่ประมาณ133 roll นะครับ ตอนนี้อยู่ที่123 roll ถ้าใครโชคดีสุ่มได้ใบก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีจริงๆนะ แล้วก็สุ่มไปต่อครับอีก10ใบ โอเคไม่มา <laughs> ส่วนถ้าอยากเล่นในส่วนของเซตทีมสำรองนะครับหรือว่าทีมเสริมเนี่ยอาจจะต้องรอในอีกประมาณ1สัปดาห์เพราะว่ารับสมัครแบบเลือกตู้นี้ก็จะจบไปแล้วก็ตัวเสริมของโรงเรียน ที่โบคุตะอยู่นะครับ ก็จะเข้ามาเป็นตำแหน่ง setter ต่างๆ แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยคุ้มหรือว่าไม่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าข้ามตู้นี้แล้วไปเอารอในตู้ของโรงเรียนแฝดมิยะน่าจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับเพื่อนที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ในตรงที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ